กี่ชุดเหรอครับ
หนูไม่ไหวหรอกลูก
อ่าไปไปได้ไหวไม่ไหวก็ต้องไหว
เอาอันนี้มาให้น้องหน่อย
เอาสมุดวาดเขียนว่ะ ระบายสีหน่อยเอา
อ่าระบายสีลูก
ขอบคุณครับ
สองสอง
เออหมดแล้วเหรอ
ข้าวข้าวจ้า
ข้าวสองรอข้าว
หนึ่งใช่ไหมอ่าหนึ่งชุดครับ กี่ชุดครับเอาคนที่สองเอาข้าวมา อ่า บ้านไหนแล้วครับเนี่ย นาโคกครับ ผมมานาโคกตมลงนาโคกที่เดียวเลย
มา
ตาตาเข้ามาอีกรถมาทางนั้นนะ
รถรถรถวางรถ
เข้ามาในไหน
ไปครับรถไปโทษครับผมนาโคกเหรอครับนี่ก็ได้ครับ
อย่าดูแต่ของครับ ดูทางด้วยครับ ดูถนนด้วยนะครับ
นี่มาให้น้องหน่อย
อืมสุดยอดแบบนี้จริงนะ
ให้น้องหน่อย
อ้าว
ไหนกุ๊ก
อ่ะเอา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 
เออนี่ที่ระบายสีลูก
ได้ของแล้วดูทางดูถนนด้วยนะครับเด้อที่ตามอ้าว
โอ้ยยังยังไม่ได้ครับ ยังไม่มีบัตรไม่ได้ครับ
มีบัตรยัง
พอจะพูดไหมคะขาน้อยพอมีบัตร
โอ้เอาไว้ก่อนนะครับ นี่นี่เฉพาะมีบัตร มันร้อยบัตรครับ ถ้าแจกไปมันจะขาดมันเป็นไม่พอนะครับ เดี๋ยวไว้ที่หลังนะครับ
ครับ
เอาคนที่มีบัตรก่อนนะครับ
ภาพระบายสีอ๋อ
เอาอันนี้มาให้น้องหน่อย
เอาเอารูปมาให้เด็กน้อยด้วยมา
เข้าไปขอทางนู้นทางนู้นทางนู้นไปทางนู้น
สวัสดีจ้า
เอาภาพระบายสีไปทางนู้น
ข้าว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 แกะดูครับ
ภาพระบายสีหน่อยค่ะ
อ่าได้แล้วลูก
เอา
ให้หลานหน่อยค่ะ ข้าวหน่อยจ้า
หลานเป็นคนเดียวบ่
จ้าหลาน น้องเราที่ระบายสีเหรอลูก
ฮะ
ผม
ขนมเหรอ
เนี่ยขนมกันระบาย
อันนี้เอาไหม
เอาไม่ใช่ขนมแล้วนะ
สี
อันนี้ไม่เอาเหรอ
ฮะ เอาอีก จะไปเปิดร้านไงเนี่ยฮะ
เอาวาดภาพไหม ไม่เอาเหรอ
เอาไหมครับ เอาเลือกเอา
อ้าวอ้าว
เอาขนมให้น้องอีก
อ้าว อ้าว
เอา
ครับผม
อุ้ยน่ารัก
กระถางทูบเดี๋ยวเอาไปด้วยครับเด้อกระถางทูบที่ให้ตี.